ถ้าเกิดเป็นแนวทางแล้วกัน เทคนิคแล้วกันในการเลือกอาหารเสริมนะคะ
ครับ
อันดับแรกเลยก็คือมาเพิ่มความรู้ให้ตัวเองก่อน ถ้าเกิดเราคือผู้บริโภคเรามีเรามีความรู้เนี่ยค่ะมันจะกระตุ้นต่อมเอะในตัวเราอะ
อ
เอออย่างน้อยจะซื้ออาหารเสริมอะไรเราต้องเอะก่อน
ืม <laughs> ใช่ใช่
อะไรที่มันดูซีวิไลมากๆแต่เราจะต้องรู้สึกว่าเราเอะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างแรกก็คือเอออย่าไปฝากความหวังไว้ที่ใครเอาตัวเองก่อน
<laughs> ครับ อืม
นะคะเสริมความรู้ให้ตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสมัยก่อนนะพี่ก็จะบอกว่าให้ดูที่บริษัทที่มีความน่าเชื่อถือบริษัทที่มีมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แต่พี่มองว่าปัจจุบันเนี้ยพี่ให้คะแนนส่วนเนี้ยน้อยลง เพราะงี้ค่ะ เพราะว่าความรู้ทางด้านอาหารเสริมมันเป็นศาสตร์ที่มันมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าแบรนด์ไหนที่เขาไม่มีการอัปเดตความรู้ตรงนี้ค่ะเขาก็จะดูล้าหลังไปเลย
อืม อ่า
ใส่สารตัวนี้มามันทำให้เกิดอะไรบางอย่างกับร่างกาย
อ่าใช
ทั้งๆที่เมื่อห้าปีที่แล้วบอกว่ามันมันยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
่ ยังโอเคอยู่ครับเข้าใจครับ
เออแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดเจ้าของแบรนด์เป็นคนที่ไม่มีความรู้เลย ก็จะฝากความหวังให้กับทางโรงงาน
อืม
โอ อี เอ็ม ในขณะที่โรงงาน โอ อี เอ็ม อาร์ ดี ของทุกโรงงานเนี่ยก็ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะอัปเดตความรู้ตลอดเวลา ดังนั้นเราก็จะเห็นอาหารเสริมที่
อืม
launch ออกสู่ท้องตลาดที่มันแปลกๆ งงๆ อะไรวะ อย่างเงี้ยก็หลายตัวนะ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเราเห็นเห็นได้ชัดเลยว่าเออจริงๆความความเอาใจใส่ของแบรนด์อะเออความ
อืม
ที่แบรนด์อยากจะใฝ่หาความรู้แล้วเจ้าของแบรนด์เขา เขามีความคิดที่เขาจะอัปเดตความรู้ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดว่าอ๋อมีหน้าแบรนด์เนี้ยเขาก็ทำสินค้าดีอยู่แล้วนะแต่ว่าเขาพยายามที่จะอัปเดตความรู้ตลอดเวลาเลยอะมันก็ไม่แปลกใจที่สินค้าในท้องตลาดเขาก็ค่อนข้างโอเค
ครับ อืม